ไม่มีอะไรแล้วจะไปจูบมันได้ยังไงอะ
test ระบบไฟนะครับ อันนี้น้องต้มเตี้ยมมาทำ ประกับนะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้จะมีอยู่ทุกอย่างนะครับ ไฟพาร์ทนะครับ พาร์ทไฟสูงนะครับ
ผมรักรันคนเดียวนะ ผมรักรันจริงๆนะ
เปิดไฟหน้า
ผมกับเขาไม่ได้มีอะไรกันเลยนะ
ปิดไฟหน้า เปิดไฟหน้านะครับ ตัวประกับก็มีไฟด้วยนี่ สวยงามไฟ แอล อี ดี เปิดปิดได้นะครับ จากประกับ
แล้วถ้ารันบอกดินว่า
อันนี้เปิดไฟหน้า นะครับ ปิดไฟหน้า เปิดไฟหน้า สูงต่ำ
รันจูบกับโทนี่
สูงต่ำนะครับ ไฟพาร์ท
แล้วรันกับโทนี่ไม่มีอะไรกันจริงๆดินจะเชื่อไหม
ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ครับ แล้วก็แต่นะครับ อันนี้แต่ไม่ได้ไม่ได้ใส่นะครับ เลยไม่มีเสียงนะครับ แต่ทำงานปกตินะครับผม อ่า ฝั่งนี้ก็เป็นไฟพาหมาก
ดินลองขอให้รันเชื่อว่า
อันนี้ไฟพาหมากนะครับ อืม
ดินกับ ไม่มีอะไรกันจริงๆแล้วทำไมที่รันขอ ดินไม่เชื่อรันบ้างล่ะ
ไฟพาหมาก ปุ่มสตาร์ทปกตินะครับ อ่า off run ย้ายไปอยู่ตรงนี้นะครับ มาสวิตช์ off run โอเค เรียบร้อยนะครับ
แล้วเราจะใช้ชีวิตคู่กับมันได้ยังไงอะเนี่ย
น้องต้มเตี้ยม